ซีคอนเล่นใหญ่อีกแล้ว ยกปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธมมาไว้กลางห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานคร ในห้วงเวลาที่สถานการณ์ความตึงเครียดชายแดน ระหว่างไทยและกัมพูชากลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง ครั้งก่อนงานอีเวนต์ของซีคอนสแควร์กลายเป็นที่สนใจของสื่อระดับโลกอย่าง AFP เพราะยกภูเขารัชมอร์ในสหรัฐมาไว้ในกทม แต่เปลี่ยนจากภาพอดีตประธานาธิบดีเป็นหน้าทรัมป์ผู้นำจีน ผู้นำรัสเซียและเกาหลีเหนือแทน ครั้งนี้ซีคอนจัดงานภายใต้ชื่อปราสาทแห่งกาลเวลาชวนคนไทยมาสำรวจความรุ่งเรืองของสองปราสาทหินคู่แผ่นดินไทย คือปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม ชื่อสองปราสาทนี้อาจคุ้นหูกันดี เพราะอยู่ในพื้นที่พิพาทพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะปราสาทตาควายนั้นถือเป็นประเด็นที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยให้ความสำคัญมาก เพราะยังอยู่ในการควบคุมของกัมพูชาสำหรับปราสาทตาควายจะตั้งอยู่บริเวณช่องตาควายในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนา เป็นปราสาทจตุรมุขมีซุ้มประตูสี่ทิศฐานต่ำส่วนล่างสุดก่อด้วยศิลาแลง ส่วนบนก่อด้วยหินทรายทั้งหมด ถือเป็นศาสนสถานเพื่อบูชาพระศิวะ องค์เทพเจ้าตามคติความเชื่อพราหมณ์ แม้ผ่านกาลเวลามายาวนาน แต่ยังคงสะท้อนความศักดิ์สิทธิ์และความงดงาม ส่วนปราสาทตาเมือนธมเป็นหนึ่งในปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ตั้งอยู่บนแนวสันเขาพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง ถือเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย งานอีเวนต์ของซีคอนภายใต้ชื่อปราสาทแห่งกาลเวลาใกล้สิ้นสุดแล้วที่ซีคอนบางแคในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ และจะย้ายไปจัดต่อที่ซีคอนศรีนครินทร์ระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้